เข้าใจแล้วครับนี่คือคำแปลภาษาไทยเต็มๆของบทความรีวิว เอ็ม ยี่สิบหก Pershing Heavy Tank ที่ผมเขียนให้คุณไปเมื่อกี้ รถถังหนัก เอ็ม ยี่สิบหก Pershing เป็นหนึ่งในยานเกราะที่สร้างชื่อเสียงในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง และยังถูกนำมาใช้ต่อในสงครามเกาหลีด้วย มันเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญขององค์การออกแบบรถถังอเมริกัน ที่ช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างรถถัง เอ็ม สี่ Sherman ที่มีน้ำหนักเบากว่ากับรถถังหนักที่ทรงพลังมากกว่าของฝ่ายตรงข้ามในยุคนั้น การจะเข้าใจถึงความสำคัญของรถถังรุ่นนี้อย่างแท้จริง จำเป็นต้องมองถึงที่มาของมันการพัฒนาสมรรถนะและผลกระทบระยะยาวต่อการออกแบบรถถังและยุทธวิธีทางการรบ จุดเริ่มต้นของเพอร์ชิงมาจากการที่กองทัพสหรัฐตระหนักว่าเชอร์แมนแม้จะผลิตได้จำนวนมากและมีความน่าเชื่อถือ แต่ก็เริ่มล้าหลังทั้งด้านการป้องกันและอำนาจการยิง เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังเยอรมันอย่างแพนเทอร์และไทเกอร์ดังนั้นกรมยุทโธปกรณ์ของสหรัฐจึงเริ่มโครงการพัฒนารถถังหนักรุ่นใหม่ที่สามารถสู้หรือเหนือกว่ารถถังของศัตรูได้ ผลลัพธ์ขององค์การพัฒนานี้คือ เอ็ม ยี่สิบหก Pershing ซึ่งตั้งชื่อตามนายพลจอห์นเจ เพอร์ชิงผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หัวใจสำคัญของเพอร์ชิงคืออำนาจการยิงมันถูกติดตั้งปืนใหญ่ เอ็ม สาม ขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นการยกระดับครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับปืน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ของเชอร์แมนปืนใหญ่นี้สามารถเจาะเกราะรถถังหนักของเยอรมันได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะที่ไกลกว่า ทำให้เพอร์ชิงกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวบนสนามรบ ประสิทธิภาพของมันในการต่อสู้กับเกราะหนาของเยอรมันถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แก่ทหารสหรัฐ ในด้านเกราะป้องกันเพอร์ชิงได้รับการออกแบบใหม่อย่างชัดเจน โดยมีเกราะด้านหน้าหนาถึง หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร และมีการวางมุมลาดที่ช่วยเพิ่มการป้องกัน ซึ่งดีกว่าเชอร์แมนอย่างมากทำให้ลูกเรือมีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับอาวุธต่อต้านรถถังหรือปืนใหญ่ของศัตรู แม้มันจะไม่ใช่รถถังที่ทำลายไม่ได้นัก แต่ก็เป็นการพัฒนาใหญ่ที่ช่วยเพิ่มโอกาสการอยู่รอดให้กับลูกเรือได้มาก สำหรับการเคลื่อนที่เพอร์ชิงใช้เครื่องยนต์เบนซิน Ford จี เอ เอฟ วี แปด กำลัง ห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วได้ราว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ และประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนแม้มันจะไม่เร็วเท่ารถถังเบาแต่ก็ถือว่ามีสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับบทบาทของรถถังหนัก ระบบกันสะเทือนแบบคานบิดช่วยให้การวิ่งบนพื้นที่ขรุขระมีความนุ่มนวลกว่าเดิม ลูกเรือของเพอร์ชิงมีทั้งหมด ห้า คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุพลขับและพลปืนหน้าการจัดวางพื้นที่ภายในออกแบบมาให้เหมาะสมต่อการทำงานในสนามรบ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ทำให้ลูกเรือปฏิบัติการได้อย่างราบรื่นเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดันขององค์การรบ ครั้งแรกที่เพอร์ชิงถูกนำเข้าสู่สนามรบจริงคือในยุโรปช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แม้จะเข้ามาในช่วงท้ายสงครามแต่ก็สร้างความประทับใจในสนามรบเยอรมัน ในการปะทะกับรถถังแพนเทอร์เพอร์ชิงสามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีเป็นครั้งแรกที่กองทัพสหรัฐมีรถถังที่สามารถสู้กับเกราะเยอรมันหนักๆได้แบบตรงๆอย่างไรก็ตามเนื่องจากมีจำนวนจำกัดและถูกนำมาใช้ช้าเกินไปทำให้ผลกระทบโดยรวมในสงครามโลกครั้งที่สองยังไม่มากเท่าที่ควร ในสงครามเกาหลีเพอร์ชิงได้พิสูจน์ตนเองอีกครั้งมันสามารถต่อกรกับทีเศษลบสามสิบสี่ส่วนแปดสิบห้า ของเกาหลีเหนือได้อย่างดีปืนใหญ่ เก้าสิบ มิลลิเมตร สามารถเจาะเกราะของฝ่ายตรงข้ามได้ง่าย แต่สภาพภูมิประเทศที่ขรุขระของเกาหลีก็เผยให้เห็นข้อจำกัด เช่นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างอ่อนกำลังเมื่อเทียบกับน้ำหนัก และความยุ่งยากในการเคลื่อนที่ในพื้นที่ภูเขา อย่างไรก็ตามประสบการณ์เหล่านี้นำไปสู่การพัฒนาในรุ่นถัดมาอย่าง เอ็ม สี่สิบหก Patton และตระกูล Patton ทั้งหมดที่กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพสหรัฐในเวลาต่อมา ถ้าดูในเชิงสเปคเพอร์ชิงมีน้ำหนักราว สี่สิบหก ตันความยาว แปดจุดหกห้า เมตร เมื่อรวมปืนใหญ่ กว้าง สามจุดห้าหนึ่ง เมตร และสูง สองจุดเจ็ดแปด เมตร อาวุธหลักคือปืนใหญ่ เอ็ม สาม ขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร รองรับด้วยปืนกล ศูนย์จุดสามศูนย์ แอคลิเบอร์ สอง กระบอก และปืนกลหนัก ศูนย์จุดห้าศูนย์ แอคลิเบอร์ อีกหนึ่งกระบอกเกราะมีความหนาตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ด้านข้างจนถึงมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ที่ด้านหน้าระยะปฏิบัติการบนถนนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เมื่อมองในภาพรวม เอ็ม ยี่สิบหก Pershing จึงถือเป็นรถถังยุคเปลี่ยนผ่านของสหรัฐ มันได้แสดงให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ขององค์การออกแบบ ที่เน้นความสมดุลระหว่างอำนาจการยิง เกราะและการเคลื่อนที่ผลงานนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของรถถังหลักในยุคต่อมา และยังคงถูกจดจำในฐานะรถถังที่มีบทบาทสำคัญทั้งในสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเกาหลี คุณกำลังรับชม Sky to Road Art Start ช่องที่อุทิศให้กับโลกของรถถัง เครื่องบินและเรือรบอันทรงพลังที่สร้างประวัติศาสตร์ หากคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร รีวิวยานเกราะระดับตำนาน และเรื่องราวของอาวุธที่มีอิทธิพลต่อโลก อย่าลืมติดตามเรากดถูกใจแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตาม Sky to Road Art Start เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรา คุณอยากให้ผมทำสิบหัวข้อไวรัล Viral Title และคำอธิบายไวรัล Viral Description ภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับแบบที่คุณเคยขอกับคลิปก่อนๆ